Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Racing Master นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแข่งรถภาพสวยนะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นบน Play Store อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในส่วนของ Play Store ของประเทศไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงนะท่านผู้ชมนะเออฮ่องกงมันไม่ไต้มันไม่ไต้หวันหรอกคนดูนะ มันเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับส่วนไต้หวันนี่เป็นประเทศนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยเฮ้ยคนจีนจะโกรธกูไหมเนี่ยโกรธกระช่างโคตรแม่งเลยไอ้สัส <laughs> มาคนดูลุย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 
加油，
เอาว่าเอาว่าดิฟหน่อยครับอย่างรออย่างตรึง
我们马上就能超过他。
นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมมาแข่งแบบทีมนะคนดูอันนี้เกมนี้ภาพสวยนะครับท่านผู้ชมนะมันได้อานิสงส์มาจากอ่าโปรแกรมพัฒนาเกม Unreal Engine สี่ นะครับอืมอันนี้ก็พัฒนาคือรอบที่แล้วผมเคยเล่นแล้วมันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะปีที่แล้วนะของออสเตรเลียตอนนี้เขาก็เงียบหายไปนะครับท่านผู้ชมอืม ออสเตรเลียกับแคนาดากับอเมริกานะครับตอนนี้เขาเงียบหายหายไปแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้เขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วเนาะคนดูเนาะ
加油冲刺，
แล้วก็เซิร์ฟไต้หวันกับฮ่องกงนะครับคนดูไปโหลดกันมาได้เด้อคนดูเด้อสนุกเกมนี้บอกเลย
我们能赢！
เอ้ยมันจะเป็นเกมแบบว่าแนวขับรถเหมือนเจ้าตัว Edge Racer กับ Asphalt ไนน์นะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันนะครับ มาดิมาดิโอ้แรงจัดๆเลยอ่ะพี่อันนี้ผมแข่งแบบผมเล่นแบบทีมนะคนดูนะ นี่ เอาดิเอาดิโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะแข่งรอบเดียวซะด้วย
我们的团队配合无敌。
เย้ ทีมเราเข้าหนึ่งสองสามนี่ว่าอย่างนี้ก็โอกาสชนะเยอะอยู่นะครับ Very good bro วู้ฮู้ โคตรหล่อโคตรตรึง <coughs> มา <coughs> รับของรับของ เย้ เราอยู่ฝั่งไหนวะ อ้าวเฮ้ย อ๋อเราอยู่ฝั่งซ้ายอยู่นี่นี่ไอ้นี่แม่งบูหลิงแม่งตามหลังเขาเลยรถจีนบูหลิงบูหลิง เชดโอทีมเราแม่งตึงจัดๆเลยนะคนดูนะ ยกนิ้วโป้ให้เลยครับพี่ เอาเอาร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มา พร้อมแล้วด่านต่อไปเลย เกมนี้สามารถที่จะแต่งรถแต่งอะไรได้ด้วยนะคุณดูนะผมจะบอกให้นี่เรารับของก่อนแป๊บนึง รับของรายวัน แล้วก็เอ่ออะไรนี่ รับสักหน่อยแล้วกันนะคนดูนะ อะไรอีกอันนี้ นี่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 โอ้โหชุดแต่งของนี่ว่า สปงสปริงนี่ very good เอาว่ะ สวยเพื่อน เอาไปแต่งรถให้ดูดีกว่านะคุณดูนะนี่จะก็อยู่โซนไหนมีที่สุ่มลงสุ่มรถด้วยนะ คนดูเออแม่งอยู่ตรงไหนวะ อืมนี่นี่เออตรงนี้ถูกแล้วนะโอ้รถผมมีเยอะอยู่คนดูนี่รถมีเยอะมากเลยครับนี่มีซาบารุนะครับแล้วก็ Volkswagen อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อแลมโบแลมโบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่ออะไรนะไอ Aston Martin นะครับท่านผู้ชมนะมีหลายคันนะอืมนี่เห็นไหมด้านล่างไอ้พวกนี้คือยังไม่มีนะครับ <laughs> มันไปแต่งรถสักหน่อยดีกว่านะผมว่านะนี่ จากเมนูแม่งแต่งรถอยู่ไหนดูอันนี้สุ่ม สุ่มรถ เบื่อระบบสุ่มกาชาดิมันเหมือนเมื่อก่อนนี่แม่งน่าจะแบบว่าเนี่ยไปเลยเนาะ ซื้อได้เลยอ่ะไม่ต้องมาส่งมาสุ่มนี่อะไรมันยาวอ่อน เกลียดลุ้น ว้าแต่งรถหาเมนูแต่งรถไม่เจอเนี่ย นี่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไงเข้ามาถูกแล้วถูกแล้ว เออแต่งซาบารุเราไหมนะ <coughs> ซาบารุก็โหดนะโวกก็โหด เอาโวกสวาเคนดีกว่า ขับสีด้วยนี่ว่าคันนี้ ช่วงล่างเลยครับพี่อัปเกรดครับ นี่ tier สอง ของยังไม่มาลงเครื่องต่อสักหน่อยเครื่องเขียว โหดสุดจะเป็นเครื่องส้ม เฮ้ยได้อีกเหรอโอ้โห โหดจัดๆเลยว่าเครื่องฟ้าแล้วตอนนี้รถเราเอายางหน่อยยางเขียวเนี่ย ยางเดอะฮักยางเขียว ไม่ใช่ไรสัตว์มั่วอันนี้มั่วโทษทีคนดูอ้าวอัพโครงอัพโครง เฮ้ยเอาว่า อัพได้อีกเหรอ เชดโอ้ อี ซี ยู เราอัพได้อีกว่ะสุดจัดนี่ ยางโหดขึ้นครับซาบารุเรา easy เลยแบบนี้ไหนดูคันอื่นดิ อ่าดูไอ้คันนี้บ้างไอ้แลมโบเราขับหลัง สวยครับพี่ อัพได้อีกเหรอ ยางนี่ยังอัพไม่ได้อันนี้อัพได้เปลี่ยนยางหน่อยสีฟ้า นี่อัพได้อีก อี ซี ยู โหดๆตึงๆอัพยางสวย โคตรแรงบอกเลยแลมโบ ลงโค้งโค้งยังอัพไม่ได้ นี่นี่โค้งอยู่นี่อันนั้นเมื่อกี้นี่ช่วงล่าง เชดเอาว่าถึงจะจัดไปดูคันอื่นนี้ เปลี่ยนสงเปลี่ยนสีรถได้ด้วยนะคุณดูนะผมบอกให้ อันนี้ไม่อันนี้ไม่เอา นี่เทอร์โบฮอนด้าเราอะฮอนด้าแจ็คฮอนด้าแจ็ค ไม่ใช่ฮอนด้าซีวิกไอ้นี่ฮอนด้าซีวิกเมื่อกี้นี่ นี่ซาบารุโนตรึงดูดิ มันลงไปสุดแล้วนะนี่บอกโอ้ยังได้อีกเหรอโอ้ อี ซี ยู ยังได้อยู่คนดู สวยเพื่อน ของหมดแล้วนะ อันนี้แหละอัพอัพต่อได้ไหมนี่โวกโวกเราโวกไปถึงไหนละ โวกลงเครื่อง โอเคโวกลงสุดแล้วนี่มาลงอัพไม่ได้แล้วนะ ไป ลองแข่งดูซิอีกรอบหนึ่ง เย้ ลงแรงครับตึงๆ คนเดียวได้ไหมนี่ คนเดียวก็ได้อยู่นะผมว่าเอากดเลยเดี๋ยวเรา คันไหนก็ได้บอกเลย วู้ฮู้ มันเป็นภาษาจีนมันอาจจะแบบดูยากหน่อยนะคนดูนะ นี่ ซาบารูแต่งมาแล้วโอเค ไปไปไป มาว่ามาว่า โคตรล่อโคตรตรึง ก่อมาน้องมามาเป็นพันยาของผีได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไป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  <coughs> นาบูจับส์ก็ปนัดลาสปูตินเงินนะอายาเดนเดย์อาวันเนสอเป็นเนคอยสนายเดบเดบเดพายเซเด <laughs> โอ้ถ่ายรูปสักหน่อยละกันอย่างนี้ครับสวยๆ นี่ เอาว่าเอาว่าเดบเดบเดบยสเดสเดบเดบเดบยสเดสเอาไปเดบเดบยสเดสโอ้แม่งรุดลายแล้วกู ว้า โอ้รุดลายรุดลายเอารถรุดลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอโตคิโยว่ะคนดู
我们的速度已经很快了，加油！
อืม มันเอาแลมโบมาเลยนี่ว่าไอ้คันนี้ มาดิมาดิ เฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงเดบเดบเดบยสเดสเดบเดบเดบยสเดสเดบเดบเดบยสเดสนี่ โคตรแรงโคตรแรงวิด่านใหม่นะเนี่ยอันนี้คนดู
稳定过弯，跟紧辅助线，加油！
เบรกหน่อยเบรกหน่อยสวยสวยสวยโอ้ไปนู่นแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาวัดกันที่ทางตรงไอ้น้องแข่งรถน่ะ มาว่ะมาว่ะ โอ้แรงจัดๆเลยนะพวกนี้
我们已经快要追上他了，
อ้าวรุดลายรุดลายโอ้แม่งบังแม่งบังลายกันมา
加油！
โอ้น่าเกลียดเกินหัวหน้า มึงหลุดนะกูขอให้มึงหลุดโค้ง ไอ้ที่หนึ่งนั้นแม่ง รถมันแรงเฉยมันได้แค่รถแรงนะคนดู ได้แค่รถแรงแหละ ฝีมือมันไม่เท่าไหร่ดอก เฮ้ยขอถอนคำพูดว่ะแข่งกี่รอบวะ
再坚持一下，胜利就在前方。
<coughs> มาว่ามาว่าทางตรงเราแม่งไล่มันได้อยู่คนดู โอ้กูรีรถก่อนเลย ขอซะนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยอาที่หนึ่งอะ <laughs> เฮ้ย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 หลุดไหลหลุดไหล เอาว่ะเอาว่ะอ้าวอ้าวเฮ้ยมันไม่หลุดไหลได้ไงวะ อดเลยที่หนึ่งอดเลย
加油，
อ้าวอ้าวโหแม่งขับลั่นทุ่ง
冲刺！第一就在前方。
<laughs> ไอ้บ้าใครมาสอนมึงเนี่ย อืมมึงโดนกูฉีกแน่ เฮ้ยเฮ้ยแม่งแรงไปว่ะเฮ้ยนี่แม่งแรงไปว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาดิโอ้กูเหยียบมิดตีแล้วนะเนี่ย <laughs> turn เกียร์แล้ว turn เกียร์อีกแล้วเนี่ย คือรถมันแรงจริงแม่งเอา ลัมโบกินีบอยมาเลย
靠近辅助线，再往左移动一下。
กูรีรีรีรถ เน้นรีรถเอาคนดู เอาว่าเอาว่าขอสนะที่หนึ่งกับน้องเออ <laughs> เออเจอกันจ้านาตอนบ่ายๆครับสนามช้างเซอร์กิตนะนี่บอกก่อน yeah very nice ไม่ได้กินพี่แล้วน้องบอกเลย พี่ชิวแล้ว ชิวเปรี้ยเลย yeah เราปูจับกว่าปนัสลาสปูตินกันนะไอ้นานันเดอาบันเนมาเนนันนสนายอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ยเสดิ ขอลอกขอเตรึง นี่ยืนรอรอยืนตึงๆแอคหน่อย นี่ ไอ้นี่ก็โหดอยู่นะรถมันเท่นะแต่ว่าเล่นไม่เก่งนะครับคนดูเจอพี่เข้าไปเนี่ยร้อง ร้องเหมือนหมา very good เอ๊ะ skill โอ้ย up แล้วนะครับคนดูนะตอนนี้ เชดแรงเรามาแล้วว่า มันถึง Need for Speed เลยว่ะคนดูนะ Need for Speed ไออะไรนะ ไอ Edition Mobile อะไรนั่นอ่ะอ้าวเชิญมาทำไมวะ มันอยากงัดกับเรานี่ หรืออะไร ดรอปูจ็อบส์กว่าเป็นอ๋อลืมรับของเลย โอ้รับยางไว้ทำของซะหน่อยนะนี่อย่างนี้ เย้ไต่แหลงโนตรึง โหดโหด เอาไว้ไปอัพของนะครับคนดูนะ เล่นแบบทีมสักหน่อยนะผมว่า นี่ ไป อีกสักรอบอีกสักรอบคนดูดราปูจับกว่าเป็นไหนนี่ลัมโบกินีมาแล้วว่า เจอกุนหน้าไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มสอนราม มาดิมาดิ Drabu Jobs ก็ปนัสลัสพุติงนะไอ ไปดิไปดิ โคตรหล่อโคตรตรึง มาว่ามาว่า เย้ มาแล้วว่ะคนดู very good very nice bro เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป yesterday ไป นี่ออกตัวแบบล้อฟรี ออกตัวแบบล้อฟรี ออกตัวแบบล้อดีย่าออกตัวแบบล้อฟรีย่าย่าออกตัวเป็นล้อดีย่าย่ามาดิมาดิโอ้โอ้ครับชนซาซี นี่เอาดิเอาดิเลี้ยวหน่อยสวย
别放弃，我们就要超过他了。
หืมหืม ขับอย่างแรงขับอย่างแรงขับอย่างตรึง หนึ่งในสามตีหนึ่งในสามเขารู้แต่เครื่องเราแรงจัดเลยนะบอกเลย โอ้แม่งแต่งมาแม่งแรงจริงนี่ผมบอกเลยแต่งมาแม่งแรงจัด เนี่ยไล่ไล่คนอื่นได้ชิวๆเลยนะนี่ เอาดิเอาดิน้องหลบไปหลบไปหลบไปขับช้ากันหนีเถอะจริงๆพี่ขอเถอะวะ เพราะ
太厉害了，
เอาหน้าทิมเลยครู
第一名就在眼前。
หลบช้ากันหนีไปไอ้ขับช้ากันหนีไป คนใหญ่เขาจะเดิน คนใหญ่คนโตเขาจะเดิน ไปครับน้องหลบไปครับน้อง ดิฟครับสวย เย้ ดาบูจับกว่าปุนาปลาปูติงกันนะไอ้ดิฟเลยครับสวย
你的技术真的很厉害。
ตรงนี้เลยดิฟ เย่เย่เย่ ไปว่ะไปว่ะ <coughs> โคตรหล่อโคตรเท่โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Racing Master นะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับเป็นเกมมือถือมีให้เล่นทั้ง
保持速，紧跟红线，
iOS และก็ Android
稳定过弯。
แต่ต้องย้ายไปที่ store จีนหรือฮ่องกงหรือไต้หวันนะแต่ว่าจะลงแบบ เอ พี เค ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่แล้วแต่นะครับ เอ พี เค มันได้เฉพาะบน Android เนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคิร์ตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย